การเจ้าค่
ญาติโยม
กราบนมัสการ
ะ
ฉายาปู่
นี่ละ
ครับ
10 ล้านนะคะ
ปู่ ล่องหน10 ล้านสุรินทร์แล้วนี่แหละของแท้แน่นอน
ปู่ล่องหน 10 ล้านเนาะปู่
ล่องหน
เอาเป็นยังไงปู่งวดที่ผ่านมาน่ะ ปู่ว่าปู่บ่ให้เลขสูตร
งวดเดียวมันล่องหนมันก็เข่าอยู่ได้ห้องนึงมันก็เข่าอยู่
เขาอยู่บ่ค่ะ
เขามันสอนจอนมันก็เขา เขาก็บ่ค่อยกล้าปล่อยไอ้10หางเลยบ่กล้าปล่อย
แต่ว่าปู่บ่ปล่อยเนาะค่ะ
โอ้
บ่ปล่อย
อืม
เขาอย่ามาเสียของมันแล้วเขาบอกเขามันเสียของมันเสียเขาอีดิ
แต่ว่ามันก็เข้าคือเก่าติปู่
คือเขา ก็ให้บางนั้นไปว่า
โค้งสุดท้ายบ่ปู่
606 606ก็209เอาไปซื้อลอตเตอรี่เอาหลายแบบมัน
โอ
อันตราย
้
มันไปซื้อยางละ10
209เนาะ
ใบมันก็ไป แล้วเนี่ยเขาเนี่ย209 10 ใบ 10 ใบ40,000
โอ้
ลงทุนพันหนึ่ง40,000ก็ดีปานนั้นด้วย
ดีใจนำปู่
เฮ้ยจังได้หลายนะ
เขาเลขกันเลขท้ายหรือเลขหน้าก็ปู่
ไม่
209นี่เหรอ
มันยัง เลขท้ายบ่ไม่ท้ายนะทางบ่ท้ายนะ209บ่ให้มา
ค่ะปู่งวดนี้ปู่สิให้เลขอีหยังค่ะ
โอ้หลายตัวนี่มาจดเอานี่จดให้มันนี่
เลขล็อกเลขสูตรบ่ค่ะ
มันเป็นเลขสูตร
มีจักตัวปู่
15 หางคือเก่า
15 หาง
15 หาง
15 หางคือเก่าอันนี้สามตัวก็มีสามอย่างนี่ มีสี่มี0 0 4 1 9 หาหนึ่งคือเก่า เพราะว่ามันสิเลขตัวอื่น งวดนี้41กับหาหนึ่งให้ระวังมีคนซื้อเท่านั้นมีเงิน
ฮะ
มีได้ซื้อ
ตัวได้ก็ปู
ตัวใดก็ปู่
41กับหาหนึ่งซื้อรถมีได้ซื้อรถงวดเด้อ
มีเท่าใดซื้อโลด
มีเท่าใดซื้อโลดติปู่
ตัวใดก็ปู
41กับหาหนึ่ง
41กับ51
มีเท่าใดซื้อโลดว่าซั่น FC
โอ้
มีเท่าใดให้ซื้อ
ยปูมั่นใจดีเนาะ
41กับหาหนึ่งงวดนี้
41กับ51นี่เป็นฝันบ่ปู่เหรอจังไหน
มันขอในล็อกเรามันไปตรงกับเลขฝาไอ้นั่นฝาเมนนั่น
โอ้โห
เมนไปตกฝาเมนตกปึ๊บปึ๊บสามเที่ยวขอหวยเด้ออย่าไปให้ FC เบิ่งให้ญาติให้โยมมันขึ้นมาแม่41กับหาหนึ่งมันขึ้นมา มันเป็นจังซี่ก็มาตรงกับล็อกเขาพอดีเอ้ยขอท้าตัวไหนมาตัวนี้ ซีเมนตัวนั้นดอก
ค่ะ เอางวดนี้ปู่สิให้สูตรคำนวณชุด15หางชุดใหญ่ชุดเต็มแม่นบ่ปู่
แม่นชุดเต็มคือเก่า
ถ้าซื้ออยู่ในนี่ปู่ว่าจังไหนก็ค่ะ ซื้อหมดทุกตัวในนี่
600% ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ย
บ่ร้อยเป็นล้านเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า
ถูกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
งวดรับประกันคือเก่านะผมรับประกันหลายงวดอ่ะ พอถึงมาบ่เห็นได้อย่างมาก <laughs> คือเก่าให้มันคือเก่าอยากซื้อนี่ท่านผู้ใดอยากติดต่อกับติดต่อเบอร์นี้เนี่ยลูกศิษย์ปู่พ่อปู่จะบอกโดยตรงเพราะมันอันตรายเพราะ กฎหมายมหาศิลป์ของเขา
เบอร์ปู่บ่นั่นจ้า
บัวปูกับบัวไอ้คนขับรถปูนี่แหละติดต่อโดยตรงเลยถามเขาเลยว่าปูให้ตัวใดมาถามเขาโลด
เอาลงต่ำๆปู
เพราะปูอยู่
เบอร์โทรเบอร์ใดล่ะปู่
เอาลงต่ำๆ
อ่านได้บ่ค่ะ
อ่านได้นี่อ่านได้เลย
เบอร์โทรปู่ 093-536-9858
เออ เออ
อีกเบอร์หนึ่งคือ 052 347 0265 สองเบอร์แม่นบ่ปู่
เออ นี่ แมนถ้าติดต่อเลยตัวนี้ปูมมันอันตรายทั้งเมื่อบ่
ค่ะ
มันจึงมาได้รู้รวยแบบไหนเนาะ
ถ้าผู้ใดโชคหมานแม่นบ่นี่ปู่
แมน
เอาปู่ข้าน้อยสิเขียนเลขแล้วดิวะนี่
โทรมาเลย เอาเขียนรถเนี่ยเอาเลย
ให้ปู่อ่านสู่ฟังได้บ่ค่ะ
ปูอ่านให้ฟังนะปู
ไหนรวม
ให้ปู่อ่านให้ฟังเลยค่ะปู่
46
46
4 6
36
3 6
36
85
85
63
63
67
6 7
67
10
1 0
10
32
32
97
97
91
91
11
11
30
30
86
86
51
51
93แล้วก็3ตัวก็อยู่ไม่ตัวนี้
93
3 ตัวต่อไป3ตัวก็041
สามตัว
041
941
941
809
809
แค่นี้ละ นี่ใช้ได้เลย
ปู่ล่องหน10 ล้านบ่ปู่
แมน นี่แหละ
ปูล่องหน10 ล้าน15ชุดตกปู
นี่ โลด นี่สาม
สองตัว15ชุดอีกสามตัว2ชุดบ่
3
ปกติสามตัวบ่ค่อยปล่อยเพราะมันปล่อยมันบ่ยอมไปตัดกันเนาะเราต้องตัดให้นอนทุกมื้อน่ะ
เดี๋ยว ชุดเน้นก่อนชุดเน้นตัวใดปู่
เน้นตัวใดปู
ตัววงกลมครับ
ก็ว่า41 51อยู่ว่ะ
41กับ51เอาอยู่ไสล่ะ41บัด
วงกลม
41กับ51
ก็สิบ่ตัด
โอ้ 41กับ51นี่ตั้งหากบ่ปู่
41บ่มีอยู่นี่มีแต่51มีแต่สามตัว
ปู่อ่านให้ฟังซ้ำนี่เด้
ตัดออกแล้วว่ะ เขียน41ใส่
41บ่ปู่
41หันตัดออกจากสามตัว
กับ 51ตัวแดงจึ้งครึ่งรถเอา นี่เนาะ
นี่คือตัวเน้น
วงกลมไว้เลยนั่นนะนี่ไว้ นะ ไอ้ตัวอื่นก็จะไปถิ่มนะบ่มันมักที่เขาบ่ออกมันได้หวย <laughs> มั่นใจ
ซื้อในนี่ถูกแน่นอนบ่ปู่
41 51
แน่นอนถูกถูกแน่นอน
ซื้อหมดในนี่นะ
แน่นอนเลย อันผู้ใดคันอยาก มาเรียนเนี่ยครูปุ๊บสอนเรียนเนี่ยบอกเขาเลย
บ่
สอนเลยหลักสูตรละ10,000 บาท ด่วนเด้อบ่ด่วนบ่อะไรแต่ก็เขามาให้ลูกเกมไปครับ
ปูตัวแดงๆนี่41กับ51นี่โตมากคักบ่ปูนี่
แมนมักในใจซื้อหรอกแต่มันอันบ่ออกก็ได้เพราะว่าพอดีว่าเลขที่เฮามักมันสิบ่ออก เดี๋ยวมาเข้าใจแน่เด้อ
มาเขียน
ปู10ล้านเนาะ
มันมักออกตัวเฮาบ่มักนี่ปู่
เบอร์โทร ปูเบอร์โทรเขียนเบอร์โทรปูก่อน 093 536
คันผู้ใดอยากมาเรียนสูตรปูกับเรียนได้บ่เป็นหาหยัง
9858
แค่หลักสูตรเป็นหมื่น ผมมีเรื่องของฟรี
โอ้หลักสูตรเป็นหมื่น
ไปใช้
เข้าทุกงวดบ่ปู่
ค่าสูตรค่าสูตร
ทุกงวด สองงวดมันก็ได้กำไรแล้วแค่ซองขายซองละพันมันก็ได้กำไรแล้ว
ค่ะ
โอ
เจ้าค่ะ
ปีเดียวก็ได้เป็นแสนแล้ว
้
ทางหันเบิ่งอันนะ
ถูกต้อง
มีบอดปูถูกบ่นี่ค่ะ
ถูก อันนี้เบอร์คนเขารับปูขอรถปู
บ่
ของปูอันนี้65นี่ไม่ออกเลยบอยงวดที่แล้วกองตัวนี้ปู
โอ้ ออกเบอร์โทรเนาะปูเนาะ
เบอร์โทรใส่ตัวใด ออกนี่ชั่วติปู
ชัวร์เห็นมันได้มาหลายปีบ่เคยผ่านจักกระเทีย
อืม
บ่เคยพลาดจักเทียนบ่ปู่
แม่น
ซื้อสายาอยู่ในนี่คือ
10 ล้าน
ปู่
ล่องหน
ปูล่องหน 10 ล้าน
ล่องหน 10 ล้านเด้อพี่น้องนะ
แม่น
เอาว่างไว้ค่ะ
ฮะ
บ่เคยพลาดดอกหวยหมู่นี่ ยาก บ่พลาด
บ่เคยพลาดมันบ่ปู่
บ่เคยพลาด
ครับ
สุดใหญ่ไฟกับพริบเลยเนาะปู สามตัวเด้ปูบ่เน้นให้บ่จ้า
ก็มีแค่สองตัวมันมีแต่สองตัว
เลขสามตัวไหมค่ะ
ก็มีแค่สามตัวบ่เนี่ยดอก
บ่เน้นติ
บ่ได้ฮอด15หางบ่ฮอดหางซ้ำ มาซื้อสองตัวตัวละ20 บาทมันก็ได้เป็นหมื่นมันถือ
ปูล่องหน10 ล้านพี่น้อง
บ่ถือแล้วเพราะเขาตัดให้แล้วมันตัดออกไปแล้ว
ตัวมักตัวชอบปู่ตัวใดครับ
นี่ว่าสมมุติว่า หาหนึ่งกับสี่หนึ่งสองตัวเนี่ย มันที่พี่ทั้งน้องได้บ่เนี่ย
ปู่ชอบ51กับ41
51กับ41มาจังไดปู่ปู่คือมักคักแต่ปู่
นี่ว่าเลขขวาลงเมนกับมันมาตรงกับเฮานำ
เลขฝาโลงไผก็ครับ
ขวาโอ้แล้วนี่เมนเผาผีนี่แหละ
ฝาลง ฝาลงเม่น
ฝาโลงเมน
ฝาโลงเม่น เมม
ฝาโลง ปู่ไปเห็นอยู่ไสล่ะปู่คือมักคักแต่
ในวัดพูนในวัดเป็นตัวเรียน
ไปแล้วไปเห็นเลขตัวใด
แม่น
14บ่เฮือ1 51 51 41 51
14ทั้งสองตัวมันเหรอ14 1 51
ครับ โอ้
เอาปูซี่ให้แน่ค่ะปู ซี่ตัวปูมัก
ตัวนึง
เอาหลายปานใดปู่4151
คันมันอยากได้ล่ะก็ตกซื้อตัวเราเป็นหมื่นอยู่เนาะ
ตัวละหมื่นเลยสิปู่
อยากได้หลาย
พวกเขาซื้อตัวเป็นพันพวกให้เขาซื้อเป็นหมื่น
หมื่นคูณหมื่นเลยบ่ปู่
หมื่นคูณหมื่นตัวไหนปูมูลหมื่นคูณหมื่น
ว่า141 51อยู่ว่า เดี๋ยวเรื่องหวยมันผิดได้ถือได้เลยว่าแต่ว่าคันซื้อ ทุกตัวคันเขาเอาแบบน้ำซึมบ่ซ้ายมันจะได้เรื่อยๆอย่างเฮาเนี่ย15ตัวเนี่ยรับรองว่าได้ทุกงวดมีเงินใช้ตลอดปีตลอดชาติแต่หวยก็พอกิน งวดละ 7,000 7,000มันเดือนละ10 14,000 14,000 14,000ได้ไปเรื่อยของมันติ
ไปกลับบ่นี่ปู่
ฮะ
ไปกลับไหม
บ่
ตรงๆเลย
ตรงโลดโดด
โอ
ก็ผู้เขาได้มาอยู่ตรงเนี่ย
้
4151นะคะตัวปูเน้นหมื่นคูณหมื่นเลยนะคะ
อืม
คือมาปูมันบ่ค่อย
ปู 10 ล้าน
กลับหวยปูมันที่เขาตรงๆเลย
อืม
งวดวันที่